ยินดีต้อนรับเข้าสู่พ่อบ้าน Station
สวัสดีครับ ผมไปจากช่องพ่อบ้าน Station นะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้จะเป็นการเปิดเบาะ XADV เจ็ดห้าศูนย์ ในกรณีที่รถคันนี้แบตหมดนะครับ รถที่เป็นกุญแจ keyless ลักษณะแบบนี้นะฮะต้องใช้รีโมท ในการควบคุมตรงนี้ รีโมทลักษณะเขาก็จะประมาณนี้ คล้ายๆพวก พี ซี เอ็กซ์ เอ ดี วี Forza ทั่วไปนะฮะ นี่แต่ว่าถ้ารีโมทแบตหมดเราจะไม่สามารถเปิดเบาะได้เราจะกดไม่ได้ถูกไหมเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการเปิดเบาะให้ดูนะฮะในกรณีที่รีโมทแบตหมดนะครับมาดูกันว่ามันเปิดยังไงนะฮะก่อนอื่นนะครับก้มที่ท้ายรถ ก้มลงมากันนะฮะข้างใต้เนี่ยจะมีรูอยู่รูหนึ่งตรงนี้นะฮะอันนี้ก็จะมียางกันน้ำอยู่กันน้ำกันฝุ่น แกะมันออกมาแบบนี้นะครับเราจะเห็นมีรู สำหรับเสียบกุญแจอยู่นะครับ คนที่ใช้ XADV ทุกคนนะฮะจะไม่มีไม้ไอติมนะครับเขาจะมีกุญแจแบบนี้นะฮะใช้ในการเปิดเบาะกรณีที่รีโมทแบตหมดแล้วก็ทำการหมุน เบาะก็จะเปิดออกมาได้โดยที่ไม่ต้องกดสวิตช์ข้างบนในกรณีที่รีโมทแบตหมดนะฮะแล้วก็ปิดลงไป โอเคครับเรื่องราวในวันนี้สั้นๆง่ายๆแค่นี้นะครับสำหรับเทปหน้าจะมีอะไรให้เราชมกันอีกก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ